ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีนำคณะลงพื้นที่มาติดตามประเด็นสำคัญของรัฐบาลนะคะโดยเฉพาะด้านการท่องเที่ยวใน2ชุมชนท่องเที่ยวของจังหวัดตราดค่ะ นายอิทธิพลช่างกรึงดีผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีประจำเขตตรวจราชการที่ 9 พร้อมด้วยผู้ตรวจราชการลงพื้นที่มาติดตามประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลค่ะในด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดโดยได้ลงพื้นที่ชุมชนท่องเที่ยว2แห่งก็ประกอบไปด้วยชุมชนบ้านท่าระแนะตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองตราดและวิสาหกิจชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวตำบลน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้นำชุมชนมาร่วมให้ข้อมูลในการดำเนินงานนะคะ สำหรับการเดินทางลงพื้นที่ติดตามประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลด้านการท่องเที่ยวนอกจากประเด็นการติดตามในเรื่องของแนวโน้มสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2566 เมื่อเปรียบเทียบกับปีในช่วงเดียวกันกับปี 2565 ทั้งจำนวนในส่วนของผู้มาเยือนและรายได้จากการท่องเที่ยว ทั้งการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดจำนวนลงของจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาเยือนและรายได้แล้วเนี่ยก็ยังเป็นการรับทราบแนวทางและมาตรการสนับสนุนการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดในปี 2567 ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการติดตามการขับเคลื่อนนโยบายการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ภายใต้ 4 ปัจจัยด้วยศักยภาพของพื้นที่และทุนทางวัฒนธรรมในพื้นที่รวมไปถึงปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชุมชนที่เข้าร่วมการตรวจราชการในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ไปที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ โดยจังหวัดเพชรบุรีนั้นเขามีการปูทางที่จะขยายผลชุมชนต้นแบบค่ะ ให้เป็นย่านสร้างสรรค์ต้นแบบครบทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ โดยจะมีการเร่งพัฒนาในการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชน ยกระดับเศรษฐกิจฐานราก ผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชนเชิงสร้างสรรค์ค่ะ นางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ คณะอาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร รวมถึงภาคเอกชนภาคประชาชนนะคะ ได้ร่วมประชุมคณะกรรมการคัดเลือกย่านสร้างสรรค์และพิจารณาผลงานในกิจกรรมขับเคลื่อนย่านสร้างสรรค์ระดับอำเภอณห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีค่ะ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีนะคะได้เปิดเผยว่าทางจังหวัดนั้นมีการขยายผลความยั่งยืน จากการเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโกด้วยการที่จะดึงชุมชนค่ะที่ล้วนแล้วแต่เป็นชุมชนต้นแบบให้มาเป็นย่านสร้างสรรค์ระดับอำเภอนะคะโดยจะมีการใช้กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์จากต้นทุนทางวัฒนธรรมและทรัพยากรท้องถิ่นนำไปพัฒนาเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชนยกระดับเศรษฐกิจฐานรากผ่านกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชนเชิงสร้างสรรค์ภายใต้แนวคิด BCG Model ที่จะพัฒนาให้เกิดเป็นย่านการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์แล้วก็นำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำยกรายได้ของชุมชนที่จะเน้นในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากต้นทุนทางศิลปะวัฒนธรรมทรัพยากรธรรมชาติอย่างหมุนเวียนค่ะ โดยสำหรับผลการคัดเลือกพื้นที่ย่านสร้างสรรค์ระดับอำเภอของจังหวัดเพชรบุรีนั้นนะคะ ก็จะมีหลายชุมชนเลยล่ะค่ะที่เข้าสู่การคัดเลือก ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ย่านสร้างสรรค์ของแต่ละอำเภอที่ได้ผ่านเกณฑ์เข้าสู่การคัดเลือกเพื่อที่จะให้เป็นพื้นที่ 1 อำเภอ 1 ย่านสร้างสรรค์ของจังหวัดเพชรบุรีต่อไปค่ะ